คิดความเห็นนะครับเกี่ยวกับแจกเงิน 10,000 บาทเฟส 2 นะครับ หัวข้อ topic วันนี้นะมีคนแชร์ความคิดความเห็นมาน่าสนใจนะครับโอนเงินเข้าบัญชีผู้สูงอายุเลยนะครับทำไม ทำไม่เป็นหมายถึงว่าไปลงทะเบียนทำไม่เป็น หรือมีลูกหลานลูกหลานก็อยู่ไกลไม่สะดวกที่จะมาลงทะเบียนมาพาไปนู่นไปนี่ให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน คนนี้บอกว่าใช่ครับควรจะโอนเงินเข้าบัญชีเบี้ยผู้สูงอายุเลย ผมทำไม่เป็นก็คือลงทะเบียนไม่เป็นหรือจะไปที่สาขานู่นนี่นะครับมันก็ลำบากเนาะเพราะแก่แล้วนะครับ ลูกหลานก็อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดก็เลยอดได้เงินหมื่นนะครับก็เห็นใจเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยผู้สูงอายุขึ้นชื่อว่าผู้สูงอายุนะแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเดินเหินได้ปกติบางคนคล่องแคล่วเชี่ยวชาญเทคโนโลยีนะครับแต่บางคนกลับกันบางคนไม่เก่งเทคโนโลยีเลยเดินเหินก็ลำบากนะครับปวดเข่าปวดแข้งปวดขาปวดเข่าจะเดินพาไป ไอ้นู่นไอ้นี่ทีก็ลำบากนะครับเพราะนั้น บางครั้งเขาไม่ได้ติดตามข่าวสารด้วยนะครับว่าต้องลงยังไงเข้าแอปยังไงโทรศัพท์ ก็อาจจะใช้โทรใช้รับอย่างเดียว นะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าแอปแบบไหนยังไง Facebook ก็เล่นไม่เป็น นะครับ TikTok อะไรพวกนี้ก็เล่นไม่เป็น ก็เห็นใจนะครับเห็นใจเลยบางคนไม่รู้จริงๆแล้วก็เลยพลาดโอกาสนะครับที่จะลงทะเบียนได้รับเงิน 10,000 บาทนะครับในเฟส 2 ที่ผ่านมาซึ่งเฟส 2 เนี่ย ผมมองว่าด้วยคุณสมบัติทั้งหมดทั้งมวล นะครับเฟส 2 เนี่ยเหมือนกับ ให้ผู้สูงอายุนะครับแหละแต่แค่ว่ามันมีเงื่อนไขตัวหนึ่งที่มาตัด สิทธิ์ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็คือผู้สูงอายุบางส่วนก็คือ ต้องลงทะเบียนมาก่อนคือต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะครับมันก็เลย ตัดคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนออกไปแม้จะเป็นผู้สูงอายุแม้จะมีคุณสมบัตินะครับเงินฝากไม่เกิน 500,000 นะครับทั้งบัญชีเงินฝากประจำบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ไม่เกิน 500,000 เนี่ยเขาคุณสมบัติครบเลย ว่าเงินมีน้อยนะครับรายได้นะแน่นอนผู้สูงอายุ โดยมาก ไม่มีรายได้หลักอยู่แล้วเพราะว่าเกษียณมาแล้วนะครับมันก็คงมีรายได้เสริมอาชีพเล็กๆน้อยๆแต่รายได้รวมยังไงก็ไม่เกิน 800,000 กว่า นะครับยังไงก็ไม่เกินนะคุณสมบัติก็ครบอีกแล้วนะครับเป็นคนไทยมีบ้านมีสัญชาติไทยใช่ไหมนะครับไม่ ติดคุกติดตารางไม่เป็นต้องคดีปุ๊บคุณสมบัติครบเลยเพียงแค่ข้อเดียวที่ขาดในเฟส 2 คือไม่ได้ลงทะเบียนนะครับกับแอปทางรัฐมาก็เลยพลาดโอกาสนะครับนี่เห็นใจมากเลยนะ คนนี้บอกอายุ 71 ลงทะเบียนทางรัฐแล้วไหนคนนี้ลงทะเบียนทางรัฐแล้วแต่ข้อมูลหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับทำอย่างไรสามารถโทรติดต่อ 1111 ได้นะครับโทรไปถามเขาเลยว่าเราเคยลงมาแล้วนะทำไมมันไม่ได้สิทธิ์นี้เช็คให้หน่อยนะครับ นะหลานเป็นคนลงให้นะคนนี้บอก เห็นไหมมัน ลงแล้วข้อมูลหาย ใช่ตอนนี้บอกว่าตอนนั้นบอกว่าผู้สูงอายุไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้นะครับ ทำให้ไม่ได้ลงทะเบียนเลยเสียสิทธิ์นะครับเพราะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ เป็นช่วงเฟสหนึ่งอะนะครับช่วงที่จะออกเฟสหนึ่งอะนะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนมาตรการค่อนข้างหลายรอบแล้วก็ รัฐมนตรีแต่ละท่านก็อาจจะให้ความคิดความเห็นนะครับที่ไม่สอดคล้องกันไงจนสรุปสุดท้ายเฟสหนึ่งมันจึงมาเคาะที่ว่าให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ให้กับผู้พิการ นะครับแทน โดยที่มีการปรับเงื่อนไขชนิดที่ เงื่อนไข เพิ่มขึ้นมาเลยนะเพราะว่าเงื่อนไขเดิมมันไม่มีคำว่าให้ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือปรับเงื่อนไขแต่เขามองว่า กลุ่มคนที่ลงทะเบียนมานะครับและ บวกกับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐน่าจะเป็นคนที่มีรายได้ สอดคล้องคือรายได้น้อยที่ควรจะได้รับเงินนี้เขามองอย่างนี้ ซึ่งถ้ามองด้วยมุมมองเดิมแบบนั้น ผู้สูงอายุ ก็น่าจะเข้าข่าย ควรจะได้รับด้วยเพราะว่าผู้สูงอายุเอง นะครับเป็นผู้ที่มีรายได้น้อย นะครับแล้วก็เป็นคนที่น่าจะเข้าคุณสมบัติ นะครับ ของการได้รับเงินนี้ นะครับ คนนี้บอกว่าคนแก่ก็หวังว่าจะได้เงินหมื่นนะครับกลับบอกว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จถูกตัดสิทธิ์แล้วผิดหวังจริงๆโรคประจำตัวก็มีแก่แล้วไม่เหมือนคนหนุ่มสาวนี่เป็นกำลังใจให้เลยเพราะบางคน มีความต้องการนะครับจะใช้เงินในโครงการ กระตุ้นเศรษฐกิจนี้จริงนะครับแล้วเขาก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ถ้าเขาได้เงินไปเขาไม่ได้ไปเก็บหรอก เขาคงจะเอาไปใช้จ่ายนั่นแหละแล้วมันก็จะกลับไปหมุนเวียนตาม concept ของโครงการ concept เนี่ยคือกระตุ้นเศรษฐกิจ คือเงินนี้เอา แจกลงมาแล้วก็ให้คน flow กลับไปซื้อนู่นซื้อนี่นะครับเพื่อให้มันหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ นะครับเพื่อกระตุ้น GDP นะครับหลักๆของโครงการนี้ เพราะนั้น ผู้สูงอายุก็เป็นอีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งนะครับ ก็ถ้าใครนะ พลาดนะครับผู้สูงอายุท่านใดพลาดโอกาสของรอบ มีสมาร์ทโฟนนะครับใน โครงการ 10,000 บาทเฟส2นะครับยังเหลือ รอบไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับอาจจะลำบากนิดนึงในการต้องเดินทางไป ยังธนาคารแต่ยังไม่ได้ระบุวันยังไม่ได้ระบุความชัดเจนนะว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในธนาคารไหนหรืออะไรแต่แน่นอน เขาอ่ะมันมาแล้วนะครับ ว่ารอบไม่มีสมาร์ทโฟนอ่ะแจกแน่นอนนะครับอาจจะเพียงพร้อมกับเฟส3ก็รอฟังข่าว ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง